สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิว <laughs> กระท่อมหรือบ้านคะเนี่ย ดูสิกี่เสานี่หนึ่งสองสาม สิบสองสิบสี่ สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าเสาเห็นไหมคะ กระท่อมค่ะ กระท่อม กระท่อมทำใจ นี่เห็นไหมคะ เป็นเหมือนบ้านเลยคุณตาแบบ จัดการ <laughs> อ้าวนี่ไงเห็นไหมคะบังแดด อ่ะโอเค อันนี้จะอยู่ทางทิศตะวันตก เห็นไหมคะ เนี่ย กระท่อม กระท่อมนะคะเนี่ย โห เดี๋ยวรอเกี่ยวข้าวเสร็จ ใครอยากมานั่งเล่นที่สวนผูกเปนอนได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ กระท่อม กระท่อมค่ะ กระท่อมกระท่อม อยู่สวนคุณแต้วค่ะ เบ็ดเสร็จไม่ต้องพูดค่ะ ขนาดว่ามีอุปกรณ์เองนะคะ ก็คือหลังคานี้ก็ หลังคาเสา ก็เป็นของเหลือใช้ที่บ้าน ประมาณนี้แหละกระท่อมค่ะ กระท่อมทำใจค่ะ